สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการทีครับ ซึ่งเลิกทำรายการไปนานแล้ว อืมฮึ ก็วันนี้ ที่จริงก็เลิกทำไปแล้วแหละ คือแบบมันก็หลายๆเรื่องเลยเลิกทำไป เพราะมันก็ มันทำยากด้วยแล้วเราจะแบบซื้อเกมใหม่ๆมาบ่อยๆมันก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีตังค์ ก็เลย เลิกทำไป แล้วตอนนี้ Overwatch มันมาก็แบบไม่มีอะไรทำเห็นแบบมีช็อตสวยๆเงี้ยก็ไม่รู้จะเอามาลงที่ไหน ก็เลยเอามาลงทีครับเลย ก็ นั่นแหละถือว่าต่อๆกันไป แล้ววันนี้ตอนนี้เวลแปดสิบห้าแล้ว คือตอนนี้พยายามตามพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์อยู่ เล่นตามพี่แกอยู่ ตอนแรกเห็นคลิปล่าสุดพี่แกเวลเก้าสิบมั้ง วันนี้นั่งเล่นทั้งวันเลยกับแบบแป๊บๆตามแล้ว เดี๋ยวจะได้ดาวพร้อมกันเผื่อแบบมีโอกาสสุ่มเจออะไรแบบนี้ เพราะความ hardcore ก็เลยนี่มีกล่องยี่สิบห้ากล่อง วันนี้จะมาเปิดกล่องกัน LootBox ต้องพูดก่อนว่า LootBox ฟรีเนี่ยเคยได้จังแรดมาร่างนี้เลย ได้ซ้ำมาสองรอบ โคตรเหี้ย แล้วก็เคยได้ร่างนี้มา แล้วก็ได้ร่างแม็กคีมา แล้วก็ได้ ได้ไหนมาวะ ได้วินสตันมา เปิดอันเปิด LootBox ฟรีได้วินสตัน แล้วก็ได้โรดฮอกมา แล้วก็ได้ไลฮาร์ดมา ส่วนไอ้เจ้าริปเปอร์นี่ซื้อเอง แล้วก็ Widowmaker ซื้อเอง คือ Widowmaker นี่เหี้ยมาก ไอ้นี่ซื้อไฮไลท์มาอันเดียว ซื้อไฮไลท์อันอันนี้มา อันนี้ได้ฟรีใช่ป่ะ แล้ว Widowmaker ความเหี้ยของมันคือ อันนี้ก็ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมา ซื้อมาหมดเลยตัว Widowmaker อะสติกเกอร์ก็ซื้อมาสเปรย์อะไรเงี้ย แต่ เกมแม่งเสือก drop เนี่ย เล่นไปสิบแปดชั่วโมง เกมแม่ง drop อะคือแบบไป nerf มันอะคือเหี้ยมากอะ หลังจากนั้นก็ไม่เล่น Widowmaker อีกเลยค้างอยู่ที่สิบแปดชั่วโมงมานานแล้ว ไม่เคยจับอีกเลย คือแม่งยิงไม่ค่อยตายรำคาญเลยเลิกเล่นไป ก็วันนี้ยี่สิบห้ากล่องเราก็ไอ้ยอันนี้ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมา เอ้ย ยี่สิบห้ากล่องใช่ป่ะกะว่าแบบอยากได้ Mercy อ่ะ เพราะอันเนี้ย Mercy สาม Victory Pose คือสุ่มได้ ไฮไลท์สองอันเนี้ย ก็คือสุ่มได้เหมือนกัน คือแบบ เฮ้ย Mercy มันพร้อมอ่ะ เก็บตังค์ซื้อ emo กับซื้อ skin คือตอนเนี้ยมี skin อยู่สามอันไม่รู้ซื้ออะไร คิดว่าอยากซื้อ ไอ เอ็ม พี เออ ถ้าได้มานี่คือสามอันเนี้ยถ้าได้มาอันไหนก็ได้ แล้วก็ว่าจะซื้อฟาร่าอีกสักอันหนึ่ง อยากได้ฟาร่าล่างเนี้ยสองล่างเนี้ยอันไหนก็ได้ ถ้าได้สองอันนี้มาก็ร้องไห้อะ กันดั้มแม่งเฮียไป เออ มาโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า กล่องแรก กดตัวโอ ไป เอือ อะไรเนี่ย โอ้โหย
I am Mother Russia.
I am Mother Russia นี่อันนี้สวย กดอันนี้เลย มาต่อไปกดระหว่างโอ ไป อู้ทองอู้ทอง ทองอะไร ซายา กูเล่นซายาไม่เป็น ก็โอเค เออซายาก็โอเควะ ถึงกูจะเล่นไม่เป็น ไม่เคยจับซายามาก่อนในชีวิต ตัวโอ อุ้ยม่วงมา อะไรอ่ะ ได้ตังค์อีกแล้วเหรอ โด
You are only human.
You are only human.
Did someone say peanut butter?
Furnace but อะ peanut butter ฮะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ กูไม่ถูกต้อง กด กดนี้ดีกว่า กด shop เอ้ย เพื่อเป็นแบบ นี้กดนี้ด้วย กดนี้ด้วย ให้แบบเรารู้ว่า แล้วก็กดตรงกลางมา ได้ทอง โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย ตลก ได้ไฮไลท์ Mercy ครบสามอันแล้ว ไอ้เฉยๆ ไม่เข้าใจ Mercy อยู่ไหน Mercy <laughs> ไฮไลท์ครบสามอันแล้ว โอ้ย น่าเกลียดอ่ะแก น่าเกลียดมาก นี่ ระหว่างโออีกรอบ ปุ๊บ โอ้ ได้ม่วงอีกแล้ว ตัวนี้มีแล้ว อันนี้มี อันนี้ไม่มี ไม่มี X X นำโชคไป โอ้โห แย่ หนักกว่าเดิมมีตัว X เฮ้ย อันนี้ นี่ อันนี้อยากได้ อยากได้ อยากได้มานานแล้ว อันนี้ หมวกแดงสวย เอาแล้ว แล้วกูเปลี่ยนซ้ำมา
いざ尋常に勝負。
ต้องเพื่อดวง เพื่อดวง เพื่อดวง กด shop กด shop กดซื้อ กดซื้อ ไม่เอา ไม่เอา กดแชป ไป โอ้โห ล้มจม
Life is pain.
I'm not good,
So
not bad.
is death.
นี่กดที่ตัวกล่องดีกว่า
But I sure as hell ain't ugly.
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า มา กดตรงกลาง ทอง อุ้ยหนักเลย จากการคำนวณแล้ว เราควรกลับไปใช้สูตรแรกของเราในการ <laughs> กดโอตัวแรกมา ทอง หุย อะไรก็ไม่หรอ อะไรเนี่ย กด B มา คลิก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 ทอง อือหือ เจ๋ง เจ๋งแน่นอนจังหวะนี้ เจ๋งแน่นอน เจ๋งอ่ะ เจ๋ง อู้ซีซีกล่อง เจ๋ง เจ๋ง เจ๋ง
Well, I tried being reasonable.
ขอพักหายใจก่อน
Didn't take to it.
โอ้โห แม่งเจ๋งจริงจังนะเนี่ย
Natural selection.
ไม่ได้อะไรเลย เสียใจอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งนาน กด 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 ไป ทอง อุ้ย ทอง อุ้ย อุ้ย โอ้ เซนยาต้าลาไม่สวย ต้องเซนยาต้าที่เป็นอะไรนะ ซันยาต้า ซันยาต้านี่คือสวยมาก เซนยาต้าลาเฉยๆ มันไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ ก็โอเค อย่างน้อยก็ได้ทองลามาวะ เห็นไหมพักหายใจได้ผล ทอง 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 อืมม่วง ถือว่าพักหายใจนั้นกำลังดี อุ้ยก็โอเคนะ ก็ไม่เร็วไอ้อันนี้ กดระวังตัวโอไป เปิด ทอง โอ้ยเริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มจนเริ่มจน
Not on my watch.
ต้องเปลี่ยนนโยบายต้องเปลี่ยนนโยบาย เหลือสิบกล่องเฮ้ยสิบเดี๋ยวสิบกล่องมานี้ดีกว่า นี่กดกดตรงไอ้ตัวอะไรแสงแสงที่มันขึ้นมา ปั๊บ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 นี่ ไป อุ้ยม่วงมาหนึ่งอื้อหือม่วงเงินมาเลยนะ อะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ของ Mercy ด้วยนะ แล้วแล้ว Tracer มาเกี่ยวอะไรด้วย
Flow like water.
ระวังโอ กด อะไรอ่ะ โอ้ล่มจมล่มจม
Check me out.
ล่มจม ไม่มีคำว่าล่ำซ้ำเหลือเก้าชิ้นนะเลขมงคล เอาหายใจก่อน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากดออกกดออกกดออกนี่นี่ต้องมาอย่างนี้ Mercy Mercy ต้องอย่างนี้เลยอย่างนี้ Mercy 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 มา อยากได้สามอันสุดท้ายอะของ Mercy กด กด ทอง อือหือ เหมือนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
よし。
เย่ โซเยอร์เจ็ดหกไม่เคยได้เลย ระว่างไอตัวตัว E แล้วกัน Enter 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 โอ้โหหนักเลย จะไม่กด Enter อีกแล้วต่อไปนี้หนูขอโทษ กด shop ดีกว่าสุดเดิมสุดเดิม ปั๊บ โอ้โหรู้สึกเปิดครั้งนี้ล่มจมมากๆ อะไรอ่ะ น่ารักน่ารักที่สุด มากดตัว X ไป โอ้โหอะไรวะ ได้แต่อะไรเนี่ย โอ้โห ล่มจม เหลือห้ากล่องสุดท้ายเว้ย แป๊บนึงดิ เดี๋ยวไปเล่น กด โอ้ อะไรอ่ะ อีโมอะไรฮาร์ดมีแล้ว โอ้ยร่างนี้ไม่เท่ อันเก่าเท่กว่า เอ้ย ไม่เคยอ๋อกดไม่ทัน ออกมากดเลยลอยดีกว่า กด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 ทอง โอ้ ได้แต่ซ้ำซ้ำหมดเลยปะเนี่ย ทำใจทำใจสามข้อสุดท้าย เลขมงคลอีกแล้ว เอ้ยทุย เลขมงคลอีกแล้วสามข้อสุดท้าย
Honor. Crusader Online.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กดตรงนี้ ไป ได้เงินอีกแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้เงินมันเพิ่มไง เลยรู้ว่าได้เงิน เซ็งเลยอ่ะ สองกองสุดท้าย โอ้หมดแล้ว โอ้เจ๊งอ่ะ ตอนนั้นได้ทองตั้งห้าหกอันติดกันเลย รอบนี้ก็สูตรไม่ติดแน่เลย กองสุดท้ายเว้ย เฮ้ย กดผิด
Encore. Ouh là là.
มา ทำใจ ทำใจ กดไว้ก่อน กดไว้ก่อน ตัวนี้ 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 ไปกด กดกัน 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 ได้ โอ้โห เจ๊งไม่เป็นท่า หุย แต่ไม่เป็นไร ไหนนะ Hero Gallery ถือว่าเรามีตังค์ซื้อแล้ว โอเค จัดไป ยังคิดไม่ออกซื้อตัวไหน เก็บไว้ก่อน สามตัว เฮ้อ ได้แต่อะไรมันก็ไม่รู้ เฮ้ย อย่าลืมไปได้เซนต้าเทพลามา นี่ จริงๆอยากได้นะเซนต้า เซนต้าคือสวยมาก คือแบบอลังการนะแต่ลามันอะไรไม่รู้มันทำมันมันแลเละๆไงไม่รู้ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็มีไอ้เจ้านี่สวยๆ อันนี้กากไป แล้วก็จังแรสสวยๆ เกนจินี่รู้สึกว่าร่างนี้น่าจะสวยสุดละ ร่างพันมันรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็มีเหมยด้วย นี่ เฟียวฟ้าว คือเหมยนี่ต้องพูดเลยว่าแต่ละร่างไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ก็เลยสวยทุกร่าง แล้วก็มีริปเปอร์สวยๆ มีลาสวยๆแล้ว มีไซย่าสวยๆ สวยจริงเปล่าวะ ก็คือก็โอเคสุดแล้วในบรรดาร่างทองทั้งหมด ก็เออถือว่าแบบน่าจะได้วิสตันก็สวย เทเซอร์ไม่มีร่างสวยเลย ยกเว้นร่าง original ของมัน original ของมันคือสวยมาก คือเฟี้ยวสุดแล้วอ่ะ คือไอ้พวกนี้ก็ไม่สวย ถ้าสวยจริงๆก็มีแค่สองร่างเนี้ย คือเฮียจริง Widowmaker สวย นี่สิมิตาสวย เจ็ดหก เจ็ดหกไม่เคยได้ skin มันเลย แต่เจ็ดหกไม่มี skin ไหนสวยเลย นี่รถฮอกนี่ ไลฮาร์ดโอเค ก็จบความล่มจมเพียงเท่านี้นะครับ หมดไป โอ้ยเครียด ยี่สิบห้ากล่อง ได้ ได้เซนยาต้ากับไซย่ามา คือสองตัวนี้แทบไม่เคยเล่นเลย แทบจะไม่รู้จักความเป็นมาของชีวิตสองตัว โอ้ยแย่ ก็ถือว่าดวงมันหมดไปแล้ว อือฮึ ก็คือใช้ตอนนั้นน่ะ เปิดได้ ได้ของโรดฮอก ได้ของไลฮาร์ด ได้ของบัชชัน ได้ของแม็กคี แล้วก็ได้ของอะไรอีกนะ แล้วก็ได้เงินอีกห้าร้อย ได้อะไรอีกไหมนะ น่าจะได้แค่นี้รู้สึกอ่ะฮะ คือแบบโอเคเลยแหละตอนนั้นอ่ะ ตอนเปิดคือได้แต่ทองกับม่วง โอ้โหรอบนี้นี่แบบ ฟ้ามาเต็มเลย หรือเราเวลเยอะเกินไป เวลแปดห้าไม่เป็นคน เพราะว่าเวลแปดห้าต้องมีสิบห้ากล่อง เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลร้อยมาฉลองใหม่ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วฝากกดติดตามมันด้วย ติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้า ถ้าผมมีไฮไลท์หรือว่า Play of the Game ดีๆ ผมจะมาแคปมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แบบ Get the Reaper โอเค บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บฟิง